วันพระ มันพระขึ้น15ค่ำ พระขึ้น15ค่ำ 19การเข้าพรรษาของพระ ภิกษุสามเณรก็เข้ามา1 เดือนละ1 เดือน เห็นได้ว่าเวลา ที่มันเดินไปทุกวินาทีนาทีทุกชั่วโมงทุกวันนี่ ถ้าเราระลึกกลับไป ก่อนเข้าพรรษาถึงวันนี้มันก็เดือนหนึ่ง ถ้าเราลึกย้อนเข้าไปอีก หลายเดือนที่แล้วปีที่แล้ว หรือว่าเรา เกิดขึ้นมา30 ปีอายุ40 50 60บางคนก็70 80 90มันก็ไวมาก พระพุทธเจ้าท่านกล่าวว่า เหมือนน้ำค้างที่อยู่บนยอดหญ้า ยามเวลากลางคืนก็มีน้ำค้าง อากาศที่เย็นมีน้ำค้าง หล่นลงมาอยู่ยอดหญ้า เมื่อต้องแสงพระอาทิตย์ขึ้น ความร้อนเกิดขึ้นมาไม่นาน น้ำค้าง ที่อยู่ยอดหญ้านั่นมันก็เหือดแห้งไป ชีวิตของคนเรานี่ อายุ100 ปีนี่มันไม่นาน ไม่นาน มันก็ ดับไป แต่ก่อนจะดับนี่เป็นธรรมชาติเพราะมันเสื่อมอยู่แล้ว พวกเซลล์ของร่างกายมันเสื่อม ไปทุกวัน เขาบอกว่า1 สัปดาห์นี่มันอาจจะเสื่อมไปตั้งจำนวนมากละ ในหลายสัปดาห์เข้ามานี่เซลล์เก่ามันก็ หมดไปแล้ว เซลล์ใหม่มันเกิดขึ้นมา ทดแทน ถ้าเรามองอย่างนี้ ไอ้คำว่าเรา และของของเราเนี่ย ถ้าเราคิดว่าตอนนี้เป็นมีเรามีของของเรา พวกเซลล์เหล่านี้ อีก เดือนหนึ่ง2 เดือนหรือ3 เดือนพวกที่ว่าเราของเรามันหมดไป ของใหม่มันเกิดขึ้นมา แต่ตัวจิต ที่คิดนั่นมันก็ดับไปด้วยแหละ แต่ก็สังขารความยึดมันก็เกิดขึ้นมาใหม่อีก มาเป็นเราอีกอันนี้มันก็เกิดใหม่อีก แต่ตัวจิตก็หลงไปอีกว่ามันเป็นเราหรือของเราจริงๆ นั่นเราก็เห็นเป็นเราหรือของเรา ที่มันมีความมั่นคง แข็งแรง ก็เราเห็นความไม่เห็นความไม่เที่ยงเลยที่มันเปลี่ยนแปลงไป เพราะความสืบต่อ ของลมหายใจเข้าลมหายใจออกการสืบต่อของเซลล์ที่สร้างขึ้นมาใหม่ เราจึงมองไม่เห็นความไม่เที่ยง ของสังขารของรูปสังขารของนามสังขาร ความสืบต่อนี่มันบัง ความเป็นอนิจจังหรือความไม่เที่ยงเอาไว้ แล้วร่างกายนี้เรามาดูว่ามันเป็นก้อนทุกข์หรือก้อนสุข ถ้าเราคิดว่าเรานั่งนานๆมันสุขไหม อ้าว เดี๋ยวเราก็เกิดความเมื่อย ความปวดเกิดขึ้นแล้วเพราะมันทับ ร่างกายกดทับการเดินของเลือดลมไม่สะดวก ก็ต้อง เปลี่ยนอริยบทเมื่อเปลี่ยนอริยบทก็เกิดความรู้สึกเป็นสุขขึ้นมา เห็นไหมการเปลี่ยนอริยบทนี่แหละมันบังความทุกข์เอาไว้ ถ้าเห็นร่างกายนี่มันทุกข์เรานั่งนานๆเดินนานๆยืนนานๆ หรือแม้แต่ว่านอน มันจะมีความสุขก็นอนไปอย่างเดียวอย่าเปลี่ยน อย่าพลิกซ้ายพลิกขวามันก็เป็นความทุกข์อีก นี่ไงแม่คนที่ เป็นโรคเบาหวาน มันนอนนานๆก็เกิดแผลกดทับขึ้นมาอีก เพราะว่าเลือดลมเดินไม่สะดวกตรงนั้น มันก็เกิดแผลขึ้นมากดทับขึ้นมาก็รักษายาก เพราะอะไรเพราะ ร่างกายมันเป็นทุกขังอะ ทุกขังถ้าเปลี่ยนแปลงมันก็พออยู่ได้ ถ้ามันไม่ได้เปลี่ยนแปลง สำหรับคนเป็นโรคแล้ว ต้อง พลิกตัว บ่อยๆทีเดียว สิ่งเหล่านี้มันก็บังทุกขังมัน การเปลี่ยนแปลงนี่บังทุกขังไว้ แล้วสิ่งที่มันเป็นกลุ่มเป็นก้อนรวมกันเข้ามาเนี่ย มันเห็นเป็นตัวตนเป็นเราเป็นเขาเป็นสัตว์เป็นบุคคล ถ้าเราแยกร่างกายนี้ออกไปเป็นกองดินกองน้ำกองไฟกองลม แยกออกไปละเอียดไปเรื่อยๆก็เห็นมันเป็น ก้อนธาตุ ละลายไปเรื่อยๆนั่นมันก็เล็กลงไปเป็นอะตอม เป็นนิวตรอนโปรตอนอิเล็กตรอน แล้วก็ละเอียดไปเรื่อยๆอีกมันก็ไม่มีอะไรเลย มันก็เป็นความว่างไป หรือแม้ร่างกายนี้ถ้าเทียบกับ ในจักรวาลมันก็เป็นฝุ่นเม็ดเล็กๆเท่านั้นเอง อยู่ในจักรวาลนี้มันกว้างมากใหญ่มาก ถ้าเราแยกออกไปมันก็เป็นธาตุ ตามธรรมชาติอย่างนั้น เพราะฉะนั้นการที่รวมกลุ่มก้อนขึ้นมานี่นะมันก็บังความเป็น ตัวเราของเรามันเกิดขึ้นมามันบังความเห็นว่าไม่ใช่ตัวเราหรือของเรา มันบังอนัตตา การเจริญซึ่งสมาธิก็มาพิจารณานี่แหละ ให้เห็นความเป็นจริงนี่ว่าเกิดปัญญา ศีลจึงเป็นการสำรวมกายวาจาใจ ซึ่งเป็นวันพระ ส่วนมากเราจะถือเอาวันพระ ธรรมทานศีล5หรือศีล8สำหรับฆราวาสสำหรับสามเณรก็มีศีลอยู่แล้ว พระก็มีศีล227อย่างนี้ ศีลก็ควบคุมกายวาจาให้มัน ถูกต้องดีงามละการเจริญสมาธิสติก็ไม่มีปัญหาอะไร มันจะทำได้ง่ายขึ้นสงบขึ้นไม่มีเรื่องที่จะ ไปตกกังวล คราวนี้มาเราเนี่ย มาฝึกสมาธิ ของเราอย่างนี้ทุกวันทุกวันนะ เกิดปีติ โดยอาศัยการสวดมนต์ อาศัยการฟังธรรมะ เมื่อเราสวดมนต์แล้วเราฟังธรรมะ บ่อยๆขึ้นน่ะ ในขณะที่เรา ทำสมาธิไปพร้อมด้วยเนี่ยจิตก็เกิดปีติเกิดความสุข ใจ มันธรรมะนี่จะเป็นเครื่องที่ฟอกจิตใจของเราให้ผ่องใส ความสงสัยในการที่ ติดขัดในการ ปฏิบัติก็หายไปได้ เมื่อเราฟังบ่อยๆเข้าแล้วเนี่ยก็เกิดปัญญา ขึ้นมาอาจจะรู้ธรรมเห็นธรรมในขณะฟังธรรมะก็ได้ เข้าใจสภาวะความเป็นจริง ของรูปของนามเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาก็ได้ แล้วเกิดศรัทธาขึ้นมา มีความตั้งใจขึ้น ที่จะทำที่จะปฏิบัติที่จะละกิเลสเพราะฉะนั้นแรงจูงใจ จะเกิดขึ้นในใจของเราเรามักพูดถึงแรงจูงใจ ในการปฏิบัติ เมื่อเรารู้ว่าจะมีแรงจูงใจในการภาคเพียร อย่างวันพระวันนี้พระท่านก็จะตั้งใจปฏิบัติไม่นอนกันอย่างนี้ นะทั้งคืน หรืออย่างน้อยก็เที่ยงคืนบางองค์ก็ถึงตีสอง องค์มีกำลังก็พยายามจะฝืน อดทนถึงไม่ได้อะไรก็ได้ความอดทนก่อน มันได้ไหมมันได้ ได้การฝึกฝนได้การอดทน ผ่าน อุปสรรค นะว่าเราก็ต้องมีการฝึกกันอย่างนั้นนะ เมื่อเราทำได้อย่างนี้จิตเรามีพละหรือมีพลังขึ้นมา ในยามปกติแล้วก็ยิ่งจะมีความเพียรสบายๆเลย ปฏิบัติ ถึง4 ทุ่มอย่างเงี้ย10 นาฬิกา 22 นาฬิกาเราถึงจะพักแล้วก็ตื่นมา ตีสี่หรือ4 นาฬิกา ของวันใหม่ก็ทำได้สบาย ยิ้มแย้มแจ่มใสอิ่มเอิบในการปฏิบัติภาวนา พยายามมีสติ เพราะอะไรถ้าเราพูดน้อย นะเราสังเกตว่าสมองเนี่ยถ้ามีความคิด แล้วเราพูดเลยเนี่ยเขาบอกมันดีเลย์ไม่น้อยมากเลยนะจาก ที่ คิดนะกับพูดเนี่ย มันไวมาก แต่ถ้าเรานิ่งๆซะก่อนมันก็จะเป็นความคิดอยู่ในสมองเรานั่น สติก็จะได้พิจารณาได้ในความคิดนั้นว่ามันดีหรือไม่ดีเพราะการพูดน้อยนี่ ไม่จะทำง่ายๆต้องฝึกเหมือนกัน ฝึกการพูดน้อยความสำรวมระวัง ต้องฝึก เมื่อฝึกได้อย่างนี้ก็จะเห็นความคิดความนึกความปรุงความแต่ง ก็จะได้พิจารณา นักปฏิบัติก็จะเป็นผู้พูดน้อย เป็นผู้ที่ขยันทำความเพียรนอนน้อย ฉันพอดีพอดีเรียกว่าฉันน้อยๆ แต่ว่าฉันก็พออิ่มละคำว่าน้อยเนี่ยอิ่มพอดี อีก5 คำ จะอิ่มแล้วก็ดื่มน้ำเข้าไปก็พอดีพอดีแล้ว ไม่มากนักไม่หนักเกินไปนัก น้ำหนักตัวไม่มากไปนักเดินจงกรม นั่งสมาธิตัวก็เบาสบาย แล้วก็ดูก็ได้ถ้าเราอ้วนไปทุกวันทุกวันทุกวัน ก็ไม่ได้ละเขาบอกว่า ฤาษีก็ต้องผอมๆหน่อยมุนีต้องผอมๆหน่อยถ้าเป็นวัวเนี่ยต้องอ้วนๆใหญ่ๆอย่างนั้นได้ นะ วัวต้องพีก็คืออ้วนพ้นสมบูรณ์ มุนีต้องผอมต้องผอมหน่อย เพราะฉะนั้นเห็นว่าบางองค์ท่าน บวชมาน้ำหนักเป็นร้อยๆกิโลบวชมาแล้วท่านเหลือ87 กิโลก็มีท่านพยายามลดน้ำหนักอีกเนี่ย ทำเปลี่ยนฉันน้อย ก็ลดลงไปเรื่อยๆโรคภัยไข้เจ็บก็น้อยลงกายก็เบา จิตก็เบาควรแก่การงานการปฏิบัติธรรม งั้นให้เรามาพิจารณาเถอะเอาสมาธิที่เรามีอยู่นี่แหละมาพิจารณาร่างกาย อาจจะพิจารณาให้เห็น กายก้อนนี้มันไม่สวยไม่งามก็ได้ นะพระพุทธเจ้าท่านสอน นะพระ ให้ท่านพิจารณาถึงกรรมฐานที่สำคัญ คือพิจารณากายนี้แหละที่ว่าเป็นอสุภะ อสุภังก็คือความไม่สวยสดงดงาม ซึ่งเป็นธรรมชาติของร่างกายเนี่ย คนเรามองเห็นแล้วก็เห็นว่ามันสวยมันงาม ร่างกายของเรามันก็งามร่างกายของคนอื่นมันก็งาม ความรู้สึกอย่างนี้มันก็ฝังแน่นมานานละ เราเกิดมาหลายภพหลายชาติเราก็เห็น ความงามอย่างนี้แหละ เพราะตามนุษย์เรามันเป็นตาเนื้อ เรามองเราจะเห็นแค่ภายนอก ที่ แสง กระทบกับ วัตถุแสงกระทบกับ สสาร หรือว่า สังขารของคนของสัตว์ ที่เคลื่อนไหวอยู่นั่นแหละ ก็จะมีรูปร่างเป็นยังไงสีสันเป็นยังไงเขาก็สะท้อนเข้ามาในจักษุของเราซึ่งมีจักษุประสาท ที่ดีก็รับรู้ เรียกว่าวิญญาณเกิดมารับรู้แล้วความรู้สึก ส่งต่อไปแล้วว่าเกิด เวทนาเกิดตัณหาก็ชอบใจก็ว่าสวยงามก็ชอบใจเกิดตัณหา เกิดอุปทานขึ้น หรือรูปบางอย่างไม่ชอบใจก็เกิด ไม่อยากจะดูไม่อยากจะรู้ไม่อยากจะเห็นอีกก็เป็นตัณหาอีกเหมือนกันน่ะ เห็นแล้วเพลิดเพลินไปในรูปที่สวยงามก็เป็นตัณหาอีกแหละ อยากจะดูอย่างนั้นอีกก็เป็นตัณหาอีกแหละ ตัณหานี้ก็ เกิดเวทนาเวทนาก็ความสุขความทุกข์อุเบกขาเกิดตัณหา ก็เกิดอุปทานความยึดมั่นถือมั่นขึ้นมา นั่นเอง ถ้าเกิดขึ้นบ่อยๆสมาธิเราก็เกิดขึ้นไม่ได้เพราะ เรามีความยินดีแล้วจิตเสวยได้อารมณ์เดียว เพราะฉะนั้นจิตก็ต้อง มาพิจารณาดิพิจารณากายของเราเองก็ตาม มีผมมีขนมีเล็บมีฟันมีหนัง อย่างหนังนี่ก็หุ้มห่อร่างกายหมด อันนี้เป็นกายภายนอกของเรา อาจจะกายภายนอกของคนอื่น กายภายในของคนอื่น หรือกายภายนอกของเรากายในของเราภายในกายของเรามีอะไรบ้างล่ะ มีอาการ32ข้างในเป็นโครงกระดูก ที่ยึดไว้เหมือนกับศาลาเหมือนกับบ้านก็มีเหล็ก เป็นโครงไว้ก่อนก็เอาปูน ผสมปูนทรายเทไป แล้วคราวนี้ก็ฉาบฉาบแล้วก็ดูสวยสดงดงามคราวนี้ก็ทาสี ละสีต่างๆมันผิวหนังสีต่างๆเนี่ย ก็มองเห็นอะไรก็มองโอ้มันงามแล้ว ศาลามันก็งาม เพราะงั้นเลยพอทาสีทองไปก็ยิ่งดูสวยงามไป เราก็เห็นเป็นทรงข้างนอกเนี่ยไม่เห็นข้างใน มันก็มีปูนมีอิฐมีหินมีทรายมีเหล็ก ถ้าเรามองเข้าไปข้างในมันก็เป็นอย่างนั้นก็เป็น หลายวัตถุหลายๆอย่างก็ดูแล้วก็ไม่สวยงามอะไร แต่ถ้ามันเทมันขัดมัน เงามันแล้วทาสีแล้วก็มองไม่เห็นละ มันร่างกายนี่แหละนะ เราก็ มองดูเห็นสวยงามเพราะว่าหนังนี่หุ้มไว้ ยิ่ง เรามีเสื้อผ้าอาภรณ์มีจีวรนุ่งห่มแล้วก็ดูดีไปอีกแหละ แต่ว่าถ้าเราพิจารณาไปบางว่าภายนอกมันงามจริงไหมมันทำไมมันเราต้องอาบน้ำทุกวันทุกวันล่ะ ถ้ามันงามมันสวยดีไม่ต้องอาบน้ำแล้วร่างกายมันก็ต้องหอมไปตลอด อันนี้ร่างกายมันก็ไม่ใช่อย่างนั้นนะ พอทิ้งไว้มีเหงื่อมีไคลขึ้น แบคทีเรียมันก็มาแล้ว เมื่อแบคทีเรียมัน กินอาหารก็คือเหงือกไคลนั่นแหละมันก็เลยเกิด กลิ่นขึ้นมาแล้วจากแบคทีเรีย กลิ่นก็เกิดขึ้นใน ปากของเราทานอาหารแล้ว ไม่แปรงฟันแบคทีเรียก็ทำหน้าที่อีกแล้วเพราะฉะนั้นเชื้อโรคต่างๆนี่ แบคทีเรียมันอยู่ในร่างกายนี่มันก็มากนะเขาว่าเป็นหลายเป็นกิโลกิโลเลยนะเนี่ย แบคทีเรียในลำไส้แบคทีเรียในช่องปากแบคทีเรียในร่างกายนี่ เขาเอาน้ำหนักมาชั่งก็ได้เป็นกิโลเลยมันไม่ใช่น้อยนะเนี่ย มันมากทีเดียวนั่นคนที่เสียชีวิตเนี่ย แบคทีเรียทำหน้าที่ย่อยสลายร่างกายนี่มันถึงส่งกลิ่นที่มันโอ้รุนแรงมากถ้าคนตายไปแล้วนี่ถ้าไม่ได้ฉีดยา นะมันรุนแรงมากแบคทีเรียทำหน้าที่ ของเขาอย่างได้อย่างดีเลยย่อยสลาย เราก็คิดพิจารณาเอาหนังมันหุ้มไว้อะไรบ้าง ถ้าลอกหนังออกมาก็น้ำเลือด ลอกหนังตรงไหนออกมาก็มีแต่น้ำเลือดไปหมดแล้ววิ่งไปในร่างกายเนี่ย ถ้าไม่มีน้ำเลือดแล้วเสร็จแล้วเนื้อตรงนั้นมันเป็นเนื้อตายแล้ว นะมันก็จะเน่าแล้วมันคนเป็นเบาหวานนะ เลือดไม่ไปเลี้ยงแล้วเลือดตรงนั้นมันตายมันตายไปแล้วถ้าเกิดเป็นอัมพฤกษ์อัมพาต เลือดไม่ไปเลี้ยงเนื้อตายก็จะเกิดแผลขึ้นมาได้เสียหายได้ละใช้ไม่ได้ ถ้ายังมีเนื้อที่ดีอยู่ก็แสดงมันยังมีเลือด เข้าไปเลี้ยงตามเซลล์ต่างๆเราลอกหนังตรงไหน มันก็เต็มไปแดงไปด้วยเลือด หลวงพ่อชาเคยเทศน์บอกว่าเอาลองลอกหนังตัวเองดูเรานั่งใกล้ๆกันนี่ เราลอกตัวเองก็เป็นแดงหมดเหมือนเราลอกหนังกบนะ เห็นกบแล้วเราลอกหนังกบออกมามันจะเป็นเนื้อแดงไปทั้งตัว เลือดมันจะไหลอาบไป นะตั้งแต่ศีรษะก็อาบมาที่หน้าหน้าก็ไหล สยดสยองมากกันไหลไปแดง นองพื้นนะเนี่ยแต่เรานั่งกันอยู่เนี่ย ถ้าเราเอาหนังออกนี่แล้วก็ นะเลือดมันจะไหลนองกันไปหมดทุกคนเนี่ย แล้วจมูกนี่มันยังรับกลิ่นอยู่เราก็จะได้กลิ่นคาวแล้วตอนนี้ กลิ่นคาวของตัวเราเองเรานั่งกันมากๆก็ยังได้กลิ่นคาวของคนอื่นด้วย เราจะทนไหวไหมเนี่ยเราก็จะทนไม่ไหวเอานะเพราะมันคาวมาก กลิ่นคาวเลือดพอเลือดมันมาโดน อากาศขึ้นมาแล้วมันเป็นเลือดเสียขึ้นมาแล้วเนี่ยมันไม่มีความสมดุลขึ้นมาแล้วมันก็ส่งกลิ่นขึ้นมาอีกอ่ะ ถ้าเราลอกไปอีกน้ำเป็นถุงน้ำเลือดก็ได้ถุงน้ำเหลืองถุงน้ำหนอง ถุงอุจจาระถุงปัสสาวะ ว่าเราถึงร่างกายมันก็เป็นส้วมเหมือนกันส้วมเคลื่อนที่ได้ เราเห็นส้วมส้วมนั่นก็คือเราไป เอาอุจจาระไปทิ้งเอาไว้ปัสสาวะทิ้งไว้ นะเราก็ไม่ไปใกล้เท่าไหร่ตรงนั้นเปิดออกมาก็ทนไม่ไหวละ แต่ร่างกายนี้มันก็มีส้วมเล็กๆอยู่นะมันเคลื่อนไปเคลื่อนมา ไปที่ไหนก็ต้องถ่ายเท อาหารที่เรารับประทานเข้าไปย่อยเข้าไป ซึมเข้าไปเลี้ยง ตามเซลล์ต่างๆแล้ว นะเป็นน้ำเลือดขึ้นมาน้ำเลือดมันก็เสียมันก็กลับมา ที่ปอดปอดก็ต้องมาฟอกเลือดไปสู่หัวใจหมุนเวียนเปลี่ยนไปอย่างนี้ มันไม่เที่ยงไม่แน่นะแล้วก็ไม่งามด้วย ต้องพิจารณามันเป็นพระกับปฏิบัติเนี่ย ต้องพิจารณาให้ร่างกายเห็นความไม่งาม ก็เป็นอสุภะ กายอาการ32ไม่งามอย่างใดอย่างหนึ่งก็ได้จะเป็นกระดูกก็ได้เป็นฟันงามไหม เอาฟันนี่ลองถอดออกมาดูมันก็ซีกนึงเอามากองไว้ไม่งามหรอก นะ ในปากเราอาจจะดูมันสวยสดงดงามขึ้นมาแต่ถ้าถอนออกมาแล้วไม่งาม แล้วถ้าดูทั้งความเจ็บปวดมันก็ทรมานถ้ามันเปลี่ยนแปลงไปนะ มันไม่เที่ยงในย่อยสลายออกไปแล้วมันก็เป็นแคลเซียมทั้งหลายมันหายไปได้นะบางทีฟันเราหายไปได้ไปไหนล่ะแคลเซียมมันละลาย แคลเซียมละลายเอาแล้วแคลเซียมละลายแล้วแคลเซียมมันใช่เราไหม แคลเซียมมันเป็นละลายไปก็แคลเซียมไม่ใช่เรา ไอ้แคลเซียมที่อยู่เนี่ยในฟันมันก็เป็นแคลเซียมไม่ใช่เรา ฟันทั้งปากเป็นแคลเซียมไม่ใช่เรากระดูก ทั้งหมดทั้งร่างกายก็แคลเซียมทั้งนั้นแหละก็ไม่ใช่เรา เห็นไหมขาดแคลเซียมของกระดูกก็พรุนอีกแค่เห็นว่ามันก็เป็น แร่ธาตุอย่างหนึ่งอย่างหนึ่งนะ ซึ่งมันมีหลายแร่ธาตุมีทั้งออกซิเจนก็มีคาร์บอนไดออกไซด์ มีแคลเซียมหรือแร่ธาตุหลายๆอย่างถ้าเราพิจารณาตามหลักของวิชา เคมีที่เราเรียนก็ไม่มีตัวเราไม่มีของของเรา แต่เราจะเห็นได้เนี่ยมันจิตสงบอ่ะ ถ้าไม่สงบพิจารณายังไงมันก็ไม่แจ้งมันเป็นตัวเราเป็นของของเราเป็นตัวตนอยู่อย่างนี้แหละ มันไม่แจ้งไม่เห็นชัดหรอก มันต้องอาศัยซึ่งสติให้ตั้งมั่นดีๆสมาธิ แนบแน่นนะพิจารณาแล้วปัญญาเกิดปัญญาอบรมจิตให้เกิดสมาธิ สมาธินิ่งแล้วพิจารณากายนี่ให้เกิดปัญญา แล้วเราจะพุทโธก่อนลมหายใจนิ่งไปก่อนก็ได้ เกิดปิติเกิดความสงบ ตามกำลังเลยนะ เมื่อจิตของเราสงบเต็มที่แล้ว กลับย้อนกลับมาพิจารณากายเป็นก้อนทุกข์ก็ได้ก้อนอนิจจังทุกขังอนัตตาก้อนอสุภะดังอธิบาย ถ้าเกิดตายไปนะยิ่งจะ เห็นปฏิกูลมากกว่านี้อีกอันนั้นจะพูดให้ฟังในวันหลัง นี่พิจารณากายอย่างนี้ เรียกว่าเป็นพระกรรมฐานเมื่อบวชเรียนเข้ามาแล้วก็ต้องเรียนกรรมฐานคือ ผมขนเล็บฟันหนังหรือเกสาโลมานะคาทันตาตะโจนี่ท่องอย่างขึ้นใจ อันนี้คือเราเรียนไว้เป็นอาวุธที่จะปราบปราม ข้าศึกกิเลสก็คือความยินดีพอใจ ซึ่งเป็นศัตรูตัวร้ายทีเดียวเนี่ย มันมาอย่างเงียบๆอย่างอารมณ์ที่เราชอบใจ เราจะได้พิจารณาต้องหมั่นฝึกฝน อบรมจิตของเราอย่างนี้ทุกวันทุกวันน่ะ ทำไปวันหนึ่งจิตรวมเข้ามาเห็นสมมติวิมุตติก็จะได้เห็นธรรมะจิตใจจะว่าง จากความยึดมั่นถือมั่นได้ชั่วคราวก็ตามเห็นชัดก็เห็นพระพุทธเจ้า เรามีโอกาสดีแล้วพยายามฝึกฝนอบรมกัน ทั้งพระเณรทั้งญาติโยมทุกๆท่านเจริญพร ก็วันนี้ก็คงจะพอตอนนี้นะคงจะเป็นวันนี้วันที่4 สิงหาคม 2563